โดยในภาคเช้าพระครูสมุห์สาธิต ฐิตธมฺโม เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายอัลบูรี ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมเป็นภาษาอังกฤษ ให้ทุกท่านกลั่นใจใส ๆ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรปรุงศรีหงษ์และกัลยาณมิตรเพ็ญศรีดาทอง นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ทั้งยังได้แสดงธรรมทบทวนความปลื้มให้กับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างวัดมาตั้งแต่ต้น ซึ่งในปีแรกๆยังมีผู้มีบุญมาช่วยกันไม่มากนัก ก็ได้ให้กำลังใจทุกๆคนว่าอดทนสู้กันไปก่อน เดี๋ยวผู้มีบุญก็จะตามมาช่วยเราสร้างวัดให้สำเร็จ ซึ่งในวันนี้ภาพการเดินทางมาร่วมงานบุญของสาธุชนที่อยู่ทางใกล้และไกล ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกท่านได้ปลื้มปิติที่ได้ช่วยกันสร้างและสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา ให้ผู้ที่อยู่ในเมืองอันบูรีและเมืองโดยรอบมีบุญญสถานอันสงบ ร่มรื่น งดงาม เป็นบุญญสถานให้มาสั่งสมบุญ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ในบรรยากาศธรรมชาติอันร่มรื่น ทั้งยังได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่าที่มีตัวแทนในเมืองต่างๆ รวบรวมนำมาถวาย ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความอบอุ่นของเหล่ากัลยาณมิตร ที่แสดงออกถึงความสามัคคีธรรม พร้อมที่จะช่วยสร้างวัดให้สำเร็จ และเป็นกำลังสนับสนุนพระพุทธศาสนา ให้พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เป็นที่พึ่งของทั้งชาวท้องถิ่น ชาวต่างชาติและชาวไทยในประเทศออสเตรเลียต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ